สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนวิธีการเข้าเรียนออนไลน์นะครับ ในระดับอนุบาลนะครับของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome นะครับ หรือเราจะใช้ Microsoft Edge ก็ได้ นะครับ นะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ ให้ เข้าสู่หน้าตาของเว็บไซต์ Google นะครับ หรือจะพิมพ์ ดับเบิลยู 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 นะครับ กูเกิล ดอท คอม ก็ได้นะครับ ให้มาอยู่หน้าตาตรงนี้นะครับ ทีนี้ นะครับ ให้ ไป คลิกที่ Google App นะครับ แล้วก็เลือกบัญชี Google นะครับ เพื่อที่จะทำการล็อกอินเข้าสู่อีเมลก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่บัญชี Google นะครับ ก็พิมพ์อีเมลของเราเข้าไปนะครับ ทีนี้ให้ใช้เป็นบัญชีอีเมลของ Google นะครับ หรือเรียกว่า Gmail นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นอีเมลของทางโรงเรียนนะครับ แต่ในระดับอนุบาลนะครับ คุณครูไม่ได้สร้างอีเมลของ นักเรียนไว้ให้นะครับ นักเรียนสามารถใช้ Gmail แบบธรรมดาเข้ามาเรียนได้นะครับ เมื่อเรากรอกอีเมลของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดถัดไปเลยนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ ก็คือ c r m s ทู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ให้มาพิมพ์ตรงที่ ช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ จากนั้นก็กากบาท pop up ที่เด้งขึ้นมาทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ ให้เราไปเลือก นะครับ เมนูห้องเรียนออนไลน์นะครับ จะมีอยู่สองที่ก็คือ ที่แถบเมนูด้านบนตรงนี้หนึ่งที่นะครับ แล้วก็ จะมีอยู่ด้านล่างตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ เราสามารถคลิกเลือกตรงไหนก็ได้นะครับ ในนี้ คุณครูจะเลือกคลิกด้านบนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ห้องเรียนออนไลน์ หลังจากนั้นนะครับก็มาเลือกชั้นเรียนของเรานะครับ ก็คือระดับปฐมวัยนะครับ กดเข้าไป ทีนี้นะครับก็จะเข้าสู่หน้าตา ห้องเรียนระดับปฐมวัยนะครับ หรือระดับอนุบาลนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ มีคลังบทเรียนนะครับ แล้วก็มีชมสด ดี แอล ที วี นะครับ ตรงคู่มือการใช้งานนะครับ นักเรียนสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีการใช้งานนะครับ ระบบการเรียนการสอนออนไลน์ของเรานะครับ เป็นคลิปวิดีโอ นะครับ แล้วก็ มีเป็น paper นะครับ ทีนี้เรากดย้อนกลับไปดูนะครับ หน้าหน้าที่เรากดเข้ามาห้องเรียนปฐมวัยนะครับ ก็จะมีคลังบทเรียนนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนย้อนหลังได้นะครับ ก็คลิกที่เมนูนี้นะครับ แล้วก็มีชมสด ดี แอล ที วี นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูชมสด ดี แอล ที วี ได้นะครับ ทีนี้นะครับก็อ่านคำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนเลือก ห้องเรียนนะครับ เพื่อเข้าเรียนออนไลน์ตามเวลาเรียนที่กำหนดเอาไว้นะครับ เราก็ดูนะครับว่าคุณครูเนี่ยได้นัดหมายตารางตรงนี้เอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวตารางตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เลื่อนมาด้านล่างนะครับ เราจะเข้าเรียนนะครับ ให้เรามาเลือกห้องเรียนของตัวเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ห้องเรียนออนไลน์ อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ก็กดเข้าไป ทีนี้ก็ กดเข้าร่วม นะครับ ก็รอคุณครูเขากดอนุมัติ นะครับ นะครับ ตอนนี้คุณครูก็กดเข้าร่วม ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ ปิดไมค์ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ในที่นี้ของ คอมของคุณครูไม่มีกล้องนะครับ ก็ไม่สามารถเห็น หน้าคุณครูได้นะครับ โอเคครับ สำหรับการเข้าเรียนออนไลน์ นะครับ ของระดับอนุบาลก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ขอ จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ